อร่อยถูกปากห่างไกลโรค NCD กับ Watt Chano ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้มาทำผัดสะตอ มีเคล็ดลับมาฝาก ผัดสะตออย่างไรให้เขียวกรอบนะคะ เครื่องปรุงที่วางไว้เนี่ยสำหรับ1จานใหญ่ๆนะคะ หั่นหมูเป็นชิ้นบางๆนะคะ เมื่อเวลาผัดจะได้เข้าถึงรสได้ง่ายๆ การทำอาหารไทยนะคะ ปริมาณก็จะไม่ตายตัว วันนี้เราจะใช้เนื้อหมูกะไม่ถูกเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่ว่าหั่นแล้วเนี่ยได้ประมาณถ้วยตวงหนึ่ง ก็ประมาณ จะทำได้จานหนึ่งอะค่ะ หมูอันนี้ หมูตรงนี้จะเป็นหมูตรงส่วนสันคอ จะไม่ค่อยเหนียวมากนะคะ หอมแขกหัวหนึ่งนะคะ เราจะใส่หอมแขกหัวหนึ่ง นำมาใส่เพื่อเพิ่มรสให้หวานกลมกล่อมโดยไม่ต้องใช้น้ำตาลเวลาปรุงรสนะคะ เพราะพี่วัดไม่ได้ใช้น้ำตาลปรุงรสในอาหารนะคะ จะอาศัยรสชาติจากวัตถุดิบที่นำมาประกอบอะค่ะ สำหรับเครื่องแกงเนี่ยจะใช้พริกขี้หนูหรือพริกจินดาก็ได้ค่ะ ความเผ็ดมากน้อยก็แล้วแต่ชอบ ซึ่งผัดสะตอนั้นน่ะจะนิยมทำรสเผ็ดจัด ซึ่งเป็นอาหารทางใต้เขานะคะ แต่ว่าเรามาทำกินเองเนี่ยก็ปรับความเผ็ดได้ตามความชอบของเรานะคะ เราจะโขลกพริกจินดาหอมแดงกระเทียม ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่กะปิประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากัน สตอที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่สตอที่สดๆจากต้นนะคะ เวลาที่เราแกะมันอาจจะมี เม็ดสตอเนี่ยอาจจะมีนิ่มบ้าง วิธีแก้ไม่ให้สตอนิ่มเนี่ยให้กรอบๆเนี่ย เราก็จะนำสตอมาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ พอแช่น้ำแล้วเนี่ยเราก็จะจับดูว่ามันจะตึงๆสดๆเด้งๆขึ้นมา ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อเตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ ผัดเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ให้หอม ตอนนี้ล่ะ กลิ่นจะหอมตลบอบอวนทั่วบ้านเลยค่ะ แล้วใส่หอมแขกลงไปนะคะ หอมแขกที่เตรียมไว้อะค่ะ เวลาที่เราผัดให้สุกแล้วอย่าลืมนะคะว่าหอมแขกเนี่ย เมื่อเราผัดสุกแล้วจะมีรสหวาน เสร็จแล้วเราจะนำเนื้อหมูลงผัด แล้วปรุงรสเลยค่ะ ค่อยๆเติมเครื่องปรุงนะคะ เพราะว่าในเครื่องแกงของเราครั้งนี้เนี่ยมีกะปิอยู่ด้วย กะปิเนี่ยจะออกรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครที่ ไม่ทานเค็มมากก็อาจจะไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วเราก็จะใส่สตอลงไปในขณะที่กระทะร้อนๆนะคะ แล้วก็ ปิดฝาเพื่อให้ความร้อนระอุนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องปิดนาน เพราะว่าสตอสุกเร็ว จะสังเกตว่าสตอเนี่ยยังเขียวๆอยู่นะคะ ไม่ต้องให้สุกมากไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้สตอเหนียว ไม่กรอบอะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ใบมะกรูดเข้าไป ให้หอมๆนะคะ เมื่อใบมะกรูดสุกแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะถึงเคล็ดลับสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับสุดยอดของการผัดสตอให้เขียวกรอบนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะ บีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อันนี้พี่วัดใช้มะกรูดนะคะ เพราะว่าไม่มีมะนาว พอบีบมะนาวลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะคงความเขียวกรอบของสตอไว้นะคะเราจะเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่า มันจะคล้ายๆน้ำพริกกะปิอะค่ะ เครื่องแกงอันนี้จะคล้ายๆน้ำพริกกะปิ พอบีบมะนาวลงไปเนี่ย มันจะชูให้รสของผัดสตอโดดเด่นขึ้นมาอีกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ